วันนี้ก็พามาดู Master League ซีซั่น ห้า กันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์กันดั้มมาสักพักหนึ่งนะ ก็จะบอกว่าซีซั่นนี้ถือว่าเป็น track ที่ค่อนข้างกว้างมากๆนะครับ ก็คือเป็น track ของ Protagonist นะครับ ก็คือตัวเอกทั้งหมดนะ ซึ่งหลายๆคนก็ได้มีหุ่นตัวที่เป็นตัว main ค่อนข้างเยอะนะครับ ของผมก็มีทั้งไซฟรีดอมเอ็กเซียนะ แล้วก็ตัวล่าสุดอย่างเจ้าก็อดกันดั้ม แล้วก็เทสไทนะครับของตัวล่าสุดเนาะที่ขายขายกันนั่นแหละ อย่างพวกนอยซิลนะครับ แล้วก็พวก ที พี ศูนย์ สาม อะไรเงี้ยเป็นต้น ก็จะบอกว่าหลังๆคอนเซปต์ของ Master League อะแค่คุณมีหุ่นนะครับ หลักๆเลยคุณปั้นอะหุ่นไม่กี่ตัวหรอก Protagonist เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็น track ที่กว้างมากๆนะ ถ้าหุ่นในกลุ่มเนี้ยมันใช้ได้ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ขอแค่มี track หลักๆนะครับ อย่างของผมที่เป็น God Gundam เนี่ยก็จะมี track ตัวหลักๆเลยก็จะเป็นพวก Unstoppable อย่างเงี้ย หรืออย่างเจ้า เอส เอฟ นะครับที่เป็น One Shot ถ้าพูดถึงหุ่น ยู อาร์ นะครับที่ผมยังไม่ค่อยมีอ่ะน่าจะเป็นพวกของ Rival พวกตัวร้ายอ่ะผมแทบจะไม่มีสักลำเลยนะ แล้วก็สายฟรีสามารถมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ตามที่ผมเคยแนะนำไปแหละว่าถ้าเกิดเก็บไว้นะครับสำหรับการันตีนะ สองร้อย สามร้อย โลอ่ะก็จะมีโอกาสในการได้พวกยานแม่ limited ด้วย แต่คราวนี้ผมก็จะมี S Unit นะครับ เป็นหนึ่งดาว ตัวแบกก็ก็กันดั้มกับ เอส เอฟ นี่แหละ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้คือจัดแบบไม่ต้องคิดเลยนะ ก็คือเอาตัว damage เนี่ยลงสามตัวเรียงกันอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ตัวที่เป็น support มาสักตัวหนึ่ง ใส่โล่มาสักตัวหนึ่งแถมดาวไม่เยอะด้วยเห็นไหมศูนย์ดาวทั้งคู่ ที่สำคัญจริงๆคือเรื่องของค่า status แล้วก็ตัวแบกนี่แหละ ถ้าเกิดตัวแบกแบบแน่นมากๆจริงๆอ่ะคือมันตีทะลุหมดยกเว้นพวกตัวโล่ที่มันที่มันหนาจริงๆ เดี๋ยวจะให้ดูสักสองแมตช์นะครับที่ผม challenge มาจะถึงแสนเก้าแล้ว ซึ่งจะบอกว่าผมก็คงไม่ได้ไปต่อถึงระดับ สองแสน เท่าไหร่หรอก เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ต่างแค่ตัวที่เป็นฉายาทุกวันนี้ ฉายาพวกนี้ผมก็แทบไม่ได้เอามาตั้งเลยแล้วนะ หลักๆที่ผมมองก็คือเรื่องของตัวที่เป็นรางวัลสูงสุดคือแสนห้าเพียงพอแล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูทีมที่ค่าพลังน้อยสุดที่ผมรีหามานะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะ ก็ยังมีตัวที่ยอดฮิตนะอย่างเจ้า เอส เอฟ เนาะ Eternal แล้วก็มีหุ่นที่นิยมกันนะในหุ่นสีทองก็พวก S Gundam อันนี้จะเป็น New แล้วก็จะบอกว่าในซีซั่นนี้ตัวที่เป็นแทงค่อนข้างอืดอยู่ก็จะเป็น Narrative เนาะก็จะบอกว่าขอแค่คุณมีหุ่นตัวแบกครับสักตัวสองตัว มันสามารถพิชิตได้ไม่ยากนะครับสำหรับ Master League จากนี้ไปนะ แต่พยายามหาตัวเพิ่มเติมนะครับ เป็นตัวแท็กอื่นๆเพิ่มเติมได้นี่เป็นเรื่องของการระดมพลังกันนะเนาะ อีกฝ่ายก็ระดมพลังมา แต่ถ้าปิดเราไม่ลงเขาก็จะถูกหยุดไง จริงๆขนาดตัวนี้แค่แท้งศูนย์ดาวนะ ถ้าเกิดมีแท็กตัวที่ตรงแท็กแล้วสักสาม สามดาวเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นง่ายกว่านี้เยอะ อันนี้เป็นทีมที่พูดตรงๆว่าก็พลังไม่ได้สูงมากเนาะ มันพอจะทะลวงได้ง่ายๆ แล้วก็อันนี้มากสุดของผมก็จะเป็นทีมนี้นะครับ แต่มันก็ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ แต่ว่าจริงทีมนี้เขาเน้นเรื่องของกลยุทธ์ดีนะ ก็คือเอาตัวแท้งมาสามตัวเลย แล้วก็ให้ตัวที่เป็น support นะครับ อย่างเจ้า Unicorn Awaken แล้วก็ High New นะเป็นตัวปิด จริงๆถ้าเกิด High New เขาสามดาวเนี่ยเขาผมก็ตีเขาไม่เข้าเหมือนกันแหละ แล้วก็จะบอกว่าการวางตำแหน่งแบบนี้จริงๆไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าแบบเนี้ยเอาตัวคอสไปไว้หน้าด้วย speed ที่มันสูงกว่าเพื่อนเนี่ยมันจะออกไปตายก่อนไง เดี๋ยวให้ดูถ้าว่าอย่างเงี้ย ที่สำคัญคือตีแทงเขาไม่ตายด้วยดิ แต่ต้องบอกว่าแม่มันพยายามเลือกที่จะตีตัวระยะไกล ถ้าเกิดมาใช้ตัวที่เป็นท่า เอ็กซ์ อ่ะก็ทะลวงได้หมดแหละ แต่ไม่รู้ทำไมมันไม่ใช้บางทีก็ เอ ไอ มันโง่เนาะ
無駄なのよ。
แล้วเราก็จะโดนสวนไง
見苦しい真似はよしてほしいわ。
เพราะว่าไอ้ตัวคอสมัน speed สูงเกิน มันออกไปตายไง บางทีก็เรื่องของการจัดวางตำแหน่งด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้คือให้ดูแบบที่ถ้าเกิดวางตำแหน่งผิดก็จะ ชนะไม่ได้เหมือนกันนะ ทั้งที่ทีมเขาก็ไม่ได้ damage สูงอะไรมาก แต่ว่าเขารอสวนเป็นหลักไง แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนตำแหน่งการจัดวางใหม่นะครับ โดยเอานะครับตัวที่เป็นแท้งไปไว้หน้า ให้มันอยู่ในระยะครอบคลุมนะ แล้วก็ตัวที่ชอบลื่นล้มเนี่ยไปไว้ข้างหลัง เอาตัวระยะสั้นๆเนี่ยไปไว้ข้างหลัง เนี่ยมันก็ยังออกไปหาเรื่องตายเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่า
無駄なのよ。見苦しい真似はよしてほしいわ。
อย่างน้อยมันก็อยู่ในระยะการป้องกันของตัวโล่ไงแล้วจริงตัวโล่ที่ผมเอามาก็แค่ศูนย์ดาวด้วยโล่เดียว ถ้าเกิดเอาตัวแทงมาสักสองตัวนี่ก็ยื้อได้อยู่
終わらせる。
もらった。
ไม่เอาจริงแค่ตัวที่เป็น damage ตัวหนึ่งดาวอะ ถ้าเกิดมันเป็นตรง tag อะมันก็เก่งเนาะ ขอแค่มันได้ยิงตัวถูกตัว อันนี้อย่างที่บอกแหละผมเอาตัวแท้งมาน้อยเกินไป
このわからずや。
ไม่ว่าก็ตามทีถ้าเกิดมันใช้อาวุธ อี เอส ตั้งแต่แรกอะปิดเกมไปนานแล้ว เอ ไอ มันด้วยระยะด้วยอะไรด้วยแหละมันเลยรู้สึกดูโง่ๆไงไม่รู้
地球圏を騒乱に巻き込むなどもっ。うわっ。
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะ พยายามเก็บดองเอาไว้แล้วก็หาหุ่น หาหุ่นให้ได้นะครับ หนึ่งดาว สองดาว สามดาว แล้วก็ให้ tag มันหลากหลายที่สุดอะอนาคตตัวที่เป็น Master League ก็จะเล่นง่ายขึ้น ก็เป็นประโยคนึงที่ผมอยากจะพูดมานานแล้วนะครับว่า Master League ง่ายจัง มันง่ายอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดคุณมี ยู อาร์ ตรง tag นะครับ ดาวแน่นๆ ยานแม่ limited สักลำอย่างเงี้ย มันช่วยได้เยอะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ Master League ก็จะไม่ใช่เรื่องของเทคนิคอีกแล้วนะ จะมีแค่เรื่องของการจัดวาง การเอาตัวแท้งไปป้องกัน รอสวนอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องของพลัง แล้วก็ Master League นะครับ แต่ละเดือนที่ผ่านไปนะครับ คุณก็จะมีเหรียญตัวที่เป็นเหรียญทองเนี่ยไปซื้อตัวที่เป็นไอ้ลูกโลกสีรุ้งเนี่ยในการอัปเกรดร้านยาน limited นะครับให้สูงขึ้น แล้วก็จะย้ำอีกครั้งนะครับว่าในร้านนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเฟืองนะ มันไม่ค่อยคุ้ม เฟืองนี่คุณกดกาชาไปเรื่อยๆแล้วเอาตัวที่เป็นเหรียญตัวนี้ไปแลกดีกว่า ก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยพันหนึ่งเฟืองหนึ่ง เพราะสุดท้ายแล้วนะครับยานแม่ limited เนี่ยผมว่าดาวแน่นๆเนี่ยค่อนข้างสำคัญกว่า แล้วก็เดี๋ยวพบกันอีกทีก็น่าจะเป็นเนื้อหาตอนนู้นเลยนะ อัปเดตของ ไอ บี โอ Part ทู นะครับ ก็มีกิจกรรมมานะครับ เป็น login เนาะ เจ็ดวันนะครับ ได้เพชรรวมอยู่ที่ สามพัน เพชรนะ ดูจากรูปก็จะเป็นบาบาทอนนะ กับตัวที่เป็นตัวบอสนะของภาคนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวที่เป็นบาบาทอนเนี่ยจะเป็นร่างไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ